ไม่จำเป็นสำหรับสนาม
คือผมมีอะไรอยากให้ดูอ่ะ สาวคนนี้คุ้น
An ally has been defeated.
ๆคือแวนอ่ะมันอยู่เกมเมื่อกี้เว้ย ไฮโน่อ่ะไม่ได้อยู่เกมเมื่อกี้
An ally has been defeated.
แวนเกมเมื่อกี้เขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามผมเว้ย
An enemy has been defeated.
แวนที่ผมนี่ แหละ
An ally has been defeated.
อารัมก็ได้ ผมไปเอาดาวเข้ามา เอาดาว
Your tower has been destroyed.
เฟรมอาจจะไม่ค่อย frame rate อาจจะแบบค่อนข้างกากนิด นึง ปรับ frame rate ลงก่อน สำหรับการอัดคลิปเราต้องใช้ frame rate แค่ระดับกลางนะ ไม่งั้นเครื่องเรารองรับไม่ไหว
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คำพูดอาจร้ายแรงกว่าคำ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เเคลียร์ คลิป ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
You have been defeated.
คือเกมมันเริ่มมาสักพักแล้วแหละผมเพิ่งกดอัด อยู่ดีๆผมก็เจอคนที่
An ally has been defeated.
อยู่ฝ่ายตรงข้ามประมาณ2 คน ไม่อาจจะ3รวมไฮโน่ด้วย ส่วนคนที่อยู่ทีมเดียวกันกับเกมเมื่อกี้คือ อิลูเมีย
ความโกลาหล
เกมเมื่อกี้คือผมคือสุ่มมาเจออีกกันอีกรอบอะแต่อยู่คนละทีม เกมเมื่อกี้อยู่คนละทีมไง เกมนี้อยู่ทีมเดียวกัน กูเพิ่งไปเอาดาวเข้ามาไอ้เหี้ย
เข้ามาเลยไม่ต้องออมมือ
วาร์ปเข้ามา
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คำพูด
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบเกือบเกือบเชี่ยกูแค่ อยากจะขึ้นอันนี้ก่อน อยากจะขึ้นในนั้น
ขอความเมตตาผิดคนแล้ว
ก่อนเว้ย อาจจะขึ้นอันนี้ก่อนใช่ไหม
Executed.
เยี่ยมมาก
เออแหลกแหลกแหลก แหลกนิดนึง ทนหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาตี 3 เล่นมาตั้งแต่ เท่าไหร่วะ ช่างแม่งเถอะ รู้ว่าวันเนี้ยกูได้มา2คลิปแล้ว <laughs> กับ ROV ได้2คลิปเลยล่ะ ในวันเดียว
An enemy has been defeated.
ไหนวะ
An ally has been defeated.
นั่นป้อม ใครจะป้อม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ซิกแซกซิกแซกเป็นไงล่ะเจอกูซิกแซกใส่
Your team has destroyed a tower.
คนที่เป็นเมนนาคอสดูทรงอย่าง เขาจะไม่กลับบ้านกันเพราะมันดูดเลือดเพราะนาคอสมันตีหนึ่ง
ความปราณี
พาสซีฟมัน
ไม่จำเป็นสำหรับ
เวลาหลักใช้ skill โดน ดูอ่ะมันจะตีดูดเลือด ไม่ค่อยมีใคร warp กลับบ้านกัน ยกเว้นแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆอะคือมันถ้ามันตีดูดเลือดคีปไม่ได้ ในตัวฝั่งไหนคิดว่าตีดูดเลือดคีปไม่ได้อะ เราไม่ควรตีเว้ย ถ้า
Ultimate.
ถอยถอยถอย ช็อตนี้ผมว่าได้
Your tower has been destroyed.
มา ได้ได้
Shut down. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
เลือดผมกลับมาเต็มแล้ว
ความปราณี
แป๊บแป๊บกลับมาเต็ม
ไม่จำเป็นสำหรับสนามรบ
เลือดได้ได้ละมา โอเค จบล่างไป ไหวไหม ล่างมา
มาขอความเมตตาผิดคนแล้ว
เลือดเขาตกไหนไม่รู้ละเดี๋ยว ตีดาก่อน ตีดาก่อน
เยี่ยมมาก ดาบของเรา
An enemy has been defeated.
วิ่งโดน
Enemy ultimate. Shut down. Double kill.
ให้มันไปเดียวนะเว้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ผิดพลาดได้ แต่ห้ามยอมแพ้ มาขอความเมตตาผิดคนแล้ว
อะไร ทำไม
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
เฮ้ย
Ultimate. Quad kill.
คอคิว
Ace.
ยอมแพ้เลย
Destroyed a tower.
มึง ชอบอ่ะ เพื่อนเพื่อนยกปุ๊บกูเสร็จกูไอ้เหี้ยเพื่อนยกกูเอาเลยไอ้สัส เพื่อนสตัน ไอ้บุญไม่รอช้าเข้าเลย เออ10 นาทีก็พอแล้วคลิปเนี้ย เออเดี๋ยวผมไปเล่นต่อแล้วเดี๋ยวผมหาคอนเทนต์ให้ด้วย